สองท่านนี้หยิบราคาถูกเปี้ยงมาแล้ว หยิบมาแล้ว เอาแล้ว หยิบมาแล้วจบยังไงครับ200ยืนขึ้นมาเลยครับ250ยืนกันเลยครับราคาเท่านี้ครับ
ปลากระพงของทะเลด้วยผมว่า100 กว่ามันอาจจะถูกไปนิดนึง
ว่าราคา200มันก็ ไม่แพงไม่ถูก
เดี๋ยวเงียบเงียบ ยังไม่กลับเหรอครับ
หนักไหมเนี่ยหนักไหมครับ
โอ้หนักมากเลยครับเนี่ย
ทำไมตรงนู้นไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
คุณบามยังอยู่อีกเหรอครับเนี่ย
ได้ไม่ได้แล้วหยิบเปี้ยมาอีกมันมาลงอะไรตรงนี้หมดเลยมันจะไปพอดีในขนาดนี้
ข้อสุดท้ายฮะก็บอกหลอกให้นำไปก่อน2 ข้อ
ผมไม่ได้ดีทางนี้ผมเรียนทางค่ายเพลงครับผม
สนุกทุกวันแบบนี้นะช่วงนี้เป็นของศิลปินดาราที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับบะหมี่โหน่ง ให้กำลังใจกับยุ้งข้าวเรคคอร์ดโดยคุณหม่ำด้วยนะครับ
ครับ
ทุกวันอย่างนี้ครับปัญญาตลาดแตกสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นบอสหม่ำแล้วครับที่คว้าตำแหน่งแชมป์ไปครองแต่ขอใช้สิทธิ์หยุดเพื่อเปิดทางให้กับพ่อค้าแม่ค้าชาวตลาดได้กลับมาแข่งขันกันต่อเตรียมพบกับความสนุกตลาดแตกกันต่อได้พรุ่งนี้เหมือนเดิมนะครับ
เมนูนี้ไม่ใช่โรตี ไม่ใช่พิซซ่า แต่มันคือโรตีพิซซ่า
เห็นว่าเป็นผู้ใหญ่นะ โอ้ยเอาแล้วเอาเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องอะไรยังไงยังไง โอ้ยโอ้ยหัวเมียหัวเมียถ้าครอบหัวคุณปัญญาแล้วคุณดังแน่นอน
แล้วหนีทันแล้วไปแล้วไปแล้ว ไอศครีมหอยเม่น
หลายคนอาจจะกลัวว่ามันคาวนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเราใช้ไข่หอยเม่นที่สดนะครับเวลากินไข่หอยเม่นสดเนี่ยมันจะไม่คาวมันจะเป็นกลิ่นน้ำทะเลอ่อนๆ
มันเหมือนกินสดนะ
กินเนาะแล้วมันจะเข้ากับไอติมไหมล่ะ
ถือว่าเข้ากันอ่ะพ่นกลิ่นหอมหายใจผมก็ อูนิสด
โอ้